รู้แล้วเจมส์ มันต้องมีคนหนึ่ง
ดีสวัสดีจ้า
Chompu ได้ไปกี่ครั้งอะ
ไม่รู้ไม่บอก
บอกหน่อยเถอะ
ยังไม่รู้เลย
อยากจะรู้ว่าปัญหาในการที่เราใช้ภาษาไทยเนี่ย
อุ๊ยพูดอย่างนี้เขาใจไม่ดีนะเนี่ย จะถึง5ไหมเนี่ย
ยาก
เจมส์อย่าทักอย่างนี้ได้ไหมเขา
ไม่ได้สอบ
เจมส์ได้เท่าไหร่
8.25
ไม่กล้าดูเลยอ่ะ
ไม่แต่เป็นแปลแปลแปลกๆ The square
ได้8
จะกลับแล้วด้วย
ได้0.25เลย
แปดเลยเหรอ
แปดโจได้เท่าไหร่
แปด
แปดบิ๊กได้เท่าไหร่บิ๊กไม่ได้เรียน
แปดแปดถ้วน
บิ๊ก Basic Translation ออกคะแนน quiz แรกแล้ว
8.25
ขอโทษ
มึงยังสับสนอยู่เลย
มึง 9.7เลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่ได้เรียน
โคตร fake news
แล้วกูอย่างเชื่อเลยเมื่อกี้เนี่ย
หน้ามึงแบบเฮ้ย
อย่างงงว่าไอ้0.7เนี่ยอาจารย์เขาตรวจไง
เอาง่ายนะมึงบอกมึงอยากได้10ใช่ไหม
โจส่งงานสีเสร็จแล้วอ่ะ อุ้ยบีเขาจะแจ้งให้ทราบ งานนี้ใส่แค่ foundation ก็เสร็จแล้ว
ส่งกู
แล้วก็ปล่อยเลยแต่ต้องจับกลุ่ม4คนซึ่ง1คนต้องเป็นคนต่างชาติ
Good morning. Hey. Hey.
ก็คือ3 คนคนไทยกับคนหนึ่งต่างชาติ
What's your name? My name is
ดังนั้นตอนนี้เรามี6คนยังไม่รู้ว่าใครอยู่กับใคร
กูเจอแล้ว
ก็ระเบิดเนี่ยแหละ
เฮ้ยระเบิดระเบิดยังไงเอาน้อง
แจ้งให้ทราบนะว่า Chompu กับบิ๊กไม่ได้โหลด Revit ในคอม
ฟัง
บิ๊กโหลดได้
ฟังแล้วรู้สึกยินดีเหลือเกิน
เดี๋ยวเขาทำอย่างนี้ได้
บิ๊กโหลดได้เป็นคอมบิ๊กกันนะ
ตอนนี้เมมเท่าไหร่อ่ะ Revit ไม่ใหญ่ใช่ไหม
ไม่ใช่บิ๊กเหลือ700
ถ้าเกิด Revit ไม่ อ๋อจะโหลดลงอ๋อบิ๊กอยู่ในคอมนี่หว่า
บิ๊กโหลด
เออ Chompu น่าจะเคลียร์ไดซีได้อยู่แหละ
ก็เอาธนะเอาไว้นี่ทั้งหมดในดี นะก็น่าจะ
ก็ยกไปให้หมดแล้ว
แต่ว่ามีได้ใหม่แล้วช่วยชีวิตขึ้น ขนาดร้านขำๆกินไปตั้ง200แล้วบ้าง
ถ่ายวิดีโอไงให้เหมือนถ่ายรูป
ทำอะไรบ้าง
มึงส่งยังอ่ะ foundation อ่ะ
ทำอะไรเลย
ส่งเลยไอ้สัตว์
ไม่มันพิมพ์ว่าอะไร
04 Foundation อูอีอูอี
ไปกินข้าว
ฟื้นแล้วหลังจาก โดนกักอยู่ใน dungeon ด้วยฟลูเอ5 วัน
ไม่รู้ 5 วัน ยิ่งกว่าโควิดก็ไข้หวัดใหญ่นั่นแหละ
5วันจริง5 วันของจริงไม่ได้ออกจากห้องเลย
จริงอ่ะเขา กักตัวจริงจังเหรอ
อืมคือ ออกมาเยี่ยวอย่างเดียวอะ
หยาบคายจัง
เอา
เอา
ออกมาฉี่ก็ได้นะ
ไม่ข้ามได้ไหมอะ ไม่ข้ามแล้วกัน
ไม่ได้
รอไหม
ไม่ รอ
เขาก็คิดแปลว่า
ก็พี่แปลว่าให้เราไป เอาจริงมาแล้ว
แล้วแต่คน หิวข้าวไปกินข้าวที่หอหญิง คน
หออะไรนะ
หอหญิง
หอลิงอยู่
หอหญิง
หอลิงอยู่
ไม่อยากตัวไอ้ยังมี ที่มันถามเพลงไม่เอส เบื่อเล่าครับ
ตอนนี้อยู่หน้าห้องสัมภาษณ์
Yes มาเข้าไปแล้ว
มาเข้าไปแล้วตอนนี้ก็รอสัมภาษณ์ปโทนะ
5 นาทีแล้ว ยังไม่ออกมา
ใช่ยังไม่ออกมาคือนึกว่าจะแบบว่า3 นาทีเสร็จหรือเปล่า
No
โดน fake news วันนี้น่าอ้วนจัง
ใช่ คิดมาก ดูผมฉันแบบตีปืนมากเพราะว่าวันนี้รีบ เลยแบบทากันแดดแล้วก็ เอาไดร์เป่าผมมาตั้งไว้แล้วก็จี หัวเลย
ก็โอเคถือว่า ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า
แต่รู้สึกผมเฮียนะ อาจจะคิดมากไป
คิดมาเอง
มาได้รีบออกมาได้ไหม
ถูกต้องเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปต่อถ่ายรูปติดปะชุดคุย
มาดูกันว่าหน้าจะเฮียไหม
ถูกเขาก็ได้ไฟเลย เสียว ชุดค่ะ ขนตาน่ากลัว
ไม่นะ ไม่รู้ No comment.
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สามเสร็จแล้วจ้าคนละ10 นาที
หลังจากที่ไม่ได้เข้ามอมานาน
ชุดนักศึกษาครั้งแรกในรอบปี
ถูก
จริงเหรอ
อ้าวปีนี้ใส่ชุดนักศึกษายัง
ยัง
อืม เพราะว่าวันนี้จะไปถ่ายรูปต่อ
ถูกต้อง
แล้วมาดูกันว่า จะรอดไหมอาจารย์เอาไว้ตรวจข้อสอบตรวจ
น่าจะ
ระวัง
อะไรไม่รู้เส้นอย่างนั้นเลย
ระวังสับ
อืม ส่วนอาจารย์มารินอุ๊ยคงไม่ได้เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวลงวองต้องตัดออก
ถูก ไม่เราพูดด้วยความเคารพนะครับเอ๊ว่ากัน
ถือว่าอาจารย์ทุ่มเทในการเข้าหนูมากแม้ว่าอาจารย์จะยุ่งแค่ไหนอาจารย์ก็ยังมาสัมภาษณ์หนูอยู่ดีถึงแม้ว่าอาจารย์จะรักหนูอยู่แล้วก็เหอะ
ใช่ อาจารย์นนท์บอกว่าอยากได้เรียวเรียวๆไง
เดียวเกิน
เออเราก็เมาอาจารย์เลย
อะไร
อาจารย์สุชัด
อ๋อ
นี่เลียวเลียวมาก
เดี๋ยวเกินเพราะว่าตอนนี้อยู่ในห้องพัก
เขาเดิน เขาเดินไปเดินมาอาจารย์สุทัศน์
ใช่ แล้วก็เมาในห้องอาจารย์
หน้า หน้ากูอ่อมแก่มากอะ
ไม่ของว่าบิ๊กแก่
เออแรง
แกแกออม
แก่อ่อม ทั้งแก่ทั้งอ่อม เดี๋ยวรอแต่งหน้าก่อน
มา02หรือ03
03คืออะไร
ว้าว
02
อ้าว
อ๋ออายุใช่ไหม
อืม
Y 02
ว้าย03
02ปลายเดือนปลายปี
ไม่นับนับปี
ก็
นับปีอยู่แล้ว
พอดีตัวหนักเลยเขาเลยไม่อยากอุ้มแล้วเลย หลุดออกมา เอ้ยแต่เป็นอันนี้เป็นเรื่องจริงอาจจะคิดว่าเป็นโจ๊กแต่ว่าเป็นเรื่องจริงเพราะว่าแม่บอกว่าไม่อยากอุ้มแล้วหนักชิบหาย คือตัวกูอ้วนมากเขา บอกว่าตัวกูหนักมากหนักเกือบ5 โลอะ
อืม
ไม่ตอนคนออกมาเลย
เอ้ยพูดเล่นพูดเล่นไม่ถึง 5 โล5 โล5 โลเกินไปแม่เล่าว่าตอนนั้นนะมีเด็ก
สาว
แบบคองโกที่แบบตัวใหญ่ๆอ่ะแบบเออที่เขาตัวใหญ่เลยกูหนักกว่าเขาอีกเหี้ย
อ๋อ
แม่บอกว่าโอ้ยเหี้ย ขอบคุณตัวเองที่อุ้มมาได้
สารอาหารดี
ไม่
กินเยอะไป
วิปโต
นี่ขนาดลูกคนแรกขนาดนี้แม่ยังมีคนที่สองแปลว่ามิกทำไว้ดีไง
เหรอ เฉลยไม่อยากได้กูเอา
เอ้
โอ้ยอันนี้เป็นแบดโจ๊กนะฮะ
ย
เสียใจมาก
ไม่แม่อยากได้ลูกสาว
ลูกสาว
ได้ลูกสาว
มีจูหมดเลย
เออ
มีจูหมดทั้งบ้าน
จริงไม่จริงลูกสาว
แม่อยากได้ น้องแม่อยากได้ลูกสาวไปแบบเล่นแต่งตัวด้วย
อ๋อ ไม่ได้
ก็จับกูแต่งตัวอยู่ดีเฮียกูเป็นลูกชาย
เดี๋ยว
แต่ไม่เป็นไร รักแม่
จบแล้วเพราะไม่แค้น
เราไปไหน
ปอมกำลังไปถ่ายรูปติดบัตรชุดคุย
เย
เช
คุยแดงที่คุณแม่ใฝ่ฝัน
้
ที่หมายถึงว่าตัดหัวกูไปใส่ครุย
ถูกไม่ได้ใส่จริงๆด้วยซ้ำ
ยังไม่มีครุยจริงจ้า
แจ้งจบแจ้งจบ
แม่ถามว่าแต่ละคณะคุยเหมือนกันไหมแล้วจะบอกแม่ว่าเจอแต่วิศวะก็เลยไม่รู้เหมือนกันหมดเลย
เออว่ะ
เออว่ะ
แดงแดง
แดงเหมือนกันหมด
มันแบบมันมีตรงไหนที่มันต่างกันแบบคณะวิทย์อะไรอย่างเงี้ย
เขารู้แค่ว่า
search ว่าคุยฝากประจำก็สีแดง
เออ
อืม
เออเขาแบบอย่างอื่นเขามีผู้มีอะไรให้มันคนละสีให้ดูคนละคณะ
ก็ถูก
น่าจะแดงเออน่าจะแดงหมดนะเพราะว่ารุ่นพี่
ของจุ ของจุฬา
หรือ
ฉันเขา
สีอะไร
เฉดขอบเลย
เรียนถ่ายรูป
จุฬาก็สีแดง
ก็สีแดง
แต่ที่มันมีขอบไม่มีขอบมันก็แค่แบบว่าสองขอบขอบ
เหมือนกันหมดเลย
ของปอโทปอเอกปะ
หนึ่งปอตรีปอโท
เออเออ
อย่างนี้มากกว่าปะ
ไม่ได้ทัน
เขาไม่แบ่งคณะกันเหรอแบบว่าวิทย์สถาปัตย์
ถูกไหมนะ
ไม่
อาจจะ
ไม่ใช่ไหม
ได้ทัน
เป็น
ที่เป็นคู่เหมือนเกษตรเหรอ
สังเกต
อาจจะไม่แบ่ง
เอาคริสต์มาสด้วยฮะ
หรือเขาแบ่งเราไม่รู้ว่าถ้าเราเจอแต่วิศวะ
ต้นคริสต์มาส
เดี๋ยวไปหน้ามอ
ซึ่งพอไปวิศวะเวลาเจอกันก็จะคุยเหมือนกันหมดเลย
แต่คุณแม่รออยู่ที่หน้าตึก
เออเหมือนกันน่าจะ
ทำอะไรดี
ไปกันต่อเย้
แค่ที่รู้สึกว่า
ถามว่าตอบคำถามแม่ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน
จะถึงแล้ว เดี๋ยวมาดูกันเทคโนโฟโต้
ไม่รู้จริงเหรอ
มั้ง
หรือ
ผมพร้อมยังคะหน้าพร้อมยังคะ
พร้อมค่ะไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
ผมแป๊บ
อืมผมแฟบเลยอะ หวีปุ๊บผมแฟบเลย
ผมไม่ได้กดถ่าย
เอา
อืม หนึ่งสอง น้องหันด้านนี้นิดเดียว แล้วเอียงคอมาด้านนี้แล้วก้มหน้านิดนึง อมยิ้มนะมุมปากนิดเดียวพอ หนึ่งสองขออีกใบค่ะ หนึ่งสองเรียบร้อย
เอาไว้ค่ะ เอง บิก มาเอารูปค่ะ
น้อง อยากรบกวนน้องอ่ะ ช่วยเช็คกับฝ่ายทะเบียนให้ได้ไหมอ่ะว่าเขายืดระยะเวลาให้ได้วันไหนอ่ะ ตอนนี้หน้าร้านหมดรับถ่ายรูปแล้ว
เงินรับถ่ายรูปแล้ว ได้มาแล้ว เดี๋ยวเปิดก่อน จะเป็นว่าที่บัณฑิตแล้วจ้า แต่ว่า เมากับคุณ เมากับแม่ขา ช่างภาพ นานมากซึ่งตอนนี้น่าจะเลทแล้ว แต่ว่า ทำอะไรได้เขาบอกว่า คนมาตัด คนมาถ่ายรูปเยอะมากแล้วทีนี้แบบว่าคิวมันคือแบบว่าต้องส่งให้มอภายในวันที่28ไงคือวันศุกร์นี้แต่ว่า แต่ก็คือวันศุกร์นี้แต่ว่าคือ คนมาถ่ายเยอะมากฉันทำไม่ทันก็เลยขอให้เรา ไปถามว่าเฮ้ย มอขยายให้ได้ไหมอย่างงี้แล้วก็แบบเอ้ยเดี๋ยว ลองหาให้ ทำให้ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แง่
I will show you this one. You remember the height, the thickness of our foundation is
วันนี้ทุกคนใส่สีดำ
25 centimeter, right?
สีดำไปหมดเลยนะคะ
And
ไม่เข้าพวก
ไม่เข้า
and
จะบอกว่าข้างในก็ไม่ได้ ข้างในก็
อ๋อแล้ว
if you look at the dimension
สีขาวเลย
that
จบ
we need the foundation, how big it is, it will be 1.5.
Task activity ปี 4เราเนาะ
แปลว่าเราต้องวาดออกมาสม
ระดับนี้ไม่มีมั่วอยู่แล้ว ไหนครับโอ
เจ๊ทำไม่ทำเราได้ไหม
ได้
เตะยังไงให้เร็วที่สุดอะ
อยู่ไหนละ
อยู่เนี่ยแหละ
อ๋อเนี่ยเหรอ
วาดไปบ้างแล้ว เอายังขาดขาดหายหายอยู่หรือว่า วาดตามแปลนโอ้ยเสียง
เราไอ้เนี่ยอ๋ออยู่นี่
อยู่นู่น
คือ คิดว่าถูกเนาะไม่แก้เลยนะทำต่อเลยแล้วกันนะ
ถ้าเกิดผิดอ่ะ
ก็ผิดไง
อ๋อ ก็ถูก เจ๊เป็นยังไงโอ้ยทำไมสีชมพูอย่างงี้
เฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนกันน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่เหมือนกันนะเจ๊ เห็นมันต้องมีวอลหรือเปล่า
อืมใช่
หรือมีวอลแล้วมันจะระเบิด
ถูกแล้วมันต้องมีวอล เมื่อกี้ใส่ตรงไหนบ้างอะ
อืม
จริงเหรอ
อะอะไรนะจอยอีกทีนึงได้ไหม
ตรงไหนมันผิดอ่ะ ผมเริ่มไม่ไว้ใจจาละ ได้เจนก็ทำเสร็จแล้วด้วย
จ้า
ไม่เหมือนเลย เอ้าก็มันไม่เหมือนแต่ว่ามันรับ stair ไง
แล้วมันรับอะไรอ่ะรู้ได้ไงว่า
ไม่ก็อาจารย์บอกว่าให้รับ stair
เฮ้ยทำไมขึ้นเสียงใส่กันอันนี้ทะเลาะกันหรือเปล่า
รู้ได้ไงว่า2.7เอาไป ไม่ผมจะไปรับ stair ไง
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่แปลกๆปกติ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โจแปลกๆกว่าชมพูไหมอะ
ไอ้นี่ไปไหนแล้วเนี่ย
เออ
ทำไมมันไม่เหมือนกันอะ หรือว่าชมพูทำบ้านผิด
ก็ไม่ รับ stair เหมือนกัน
บ้านชมพูเบี้ยว
Chompu ยังไม่ได้ว่าตรงแต่
อุ้ยโจเก่งอะน่าจะใช่นะเอา
ใช่ปะ
แต่ใส่หรือยัง
สแตร์
ตรงนี้อ่ะก็ยังไม่ได้
อ๋อ เขาก็ว่าอยู่โจเก่งมากเลยทำไมโจเห็นได้
แต่เตรียมก็น่าจะรับ stair เหมือนกัน
แต่นะ Chompu ดื้อ
นี่ไงเพราะว่าพี่แจ็คไม่เปิดแอร์ให้
จะใส่แบบนี้ใช่ไหมบิมคอใช่ไหมใน TikTok อะแล้วตื้อแล้วก็เพลงตื้อตื้อดึงตื้อดึง
อะไรอ่ะ
เพลงที่มันเศร้าๆอ่ะ
อ๋อเพลงเศร้าตอนนี้เราเศร้าอยู่เพลงอะไรจริงๆหรือว่าต้องเป็นแบบว่า
ก็ต่างฟอแล้วฟอไปไหนวะ
ไม่พอไม่ไป งานเราเขาทำ
มา Chompu
อันนี้ไม่ได้ 1.9
ชูเล็งแหละ
ได้เท่าไหร่ไอ้มิวไม่ได้อะไร
ไม่รู้ เออ
อะไรคือ 4.9 4.9 อะไรกัน
ระยะบันไดอะ รับบันได
4.9 จากตรงไหนอะ 4.9 จากริมคอลัมน์หรือว่า ถ้าเกิดผิดเหมือนกันแปลว่าถูก
อะไรวะ
มาจากตรงไหนให้ได้ 0.9
ไม่มาใน PDF
มันเรื่องบันไดไม่เหมือนเพื่อนแน่เลย
หรือว่าจริงๆแล้วบันไดเราไม่เหมือนกันตั้งแต่แรก
นี่
ที่ทำอะไรสักคน
1.3เกมว่า1.3
เรา1.2
ชั่วโมงก็ 1.3 นะ
1.3 นี่1.2 1.3นี่ก็1.3
อะไรวะ
1.2
เฮ้ย ทำใหม่ทั้งอันอ่ะ
มาต่อ ถึงไหนแล้วนะ
ของอาจารย์ไม่เหมือนใครเลย
อย่า สัตว์ ไม่
ของอาจารย์แม่ถึงหนึ่งด้วยซ้ำมั้ง
มึงอย่าไปทำ ฮะ
อาจารย์ผิด
อาจารย์จะเดิน เดินแคบๆเหรอ
ของอาจารย์ไม่เหมือนใครเลยของอาจารย์เล็กกว่าชาวบ้านเขาอยู่นะ
อาจารย์ผิดไงพี่แจ๊ค
คนเร่งแหละ
มันไม่ยากหรอก
อาจารย์ต้องทำใหม่นะเก๋
อาจารย์ทำผิด
อาจารย์ต้องทำใหม่
นับไม่นับขั้นบันไดเลยว่าเท่าอาจารย์เปล่า
โอ้โห
ไม่นับ
นับ
เนี่ยขั้นบันไดไปน้องได้เท่ากัน17 อ่ะ
เอ้าอาจารย์
Chompu ก็ ทำตามสูตรอาจารย์เลย
จริงทุกคนทำตามสูตรอาจารย์
ไม่งั้นอาจารย์แอบเก็บแอบกลับไปแก้เปล่า
อาจารย์ อาจารย์เปิดไฟผิดหรือเปล่า ถ้าเกิดอาจารย์แบบว่าหัวก็ถูกไง
แต่เดือนหน้าจ่ายให้นะเบคเงินรุ่นอะ
เดือนนี้
เดือนนี้หมดแล้ว
ไม่จบเหลือยังเก็บเงินรุ่นเลย
คือตอนนี้ไม่ใช่ติดลบ
เอออันเก่าปีที่แล้ว พี่เคยเก็บแค่ปีหนึ่งปีเดียวแล้วก็ไม่ได้เก็บเลย
ก็เลยพี่จ่ายครบไง
เปล่าไม่ค่อยได้ใช้
อ๋อ
อุ้ยขิง
ทำไมไม่ใช้อ่ะ
อ๋อโควิดไง
อ๋อ
เก็บทีเดียวยาวเลยยังเหลืออยู่เลยเนี่ย
โอนมาให้น้องใช้
กูลงคลิปมาเหลือ
เป็นหนี้
20 บาท
เป็นหนี้ปี2ปี3เลยเนี่ย
เหลืออยู่20 บาท ถ้าพี่ว่ากันไหนไม่ครบเชื่อพี่ป่ะ
ไม่เชื่อ
เฮ้ยอันนี้ครบนี่หว่า17นี่หว่า
เห็นไหม
แต่ว่า
ขอบคุณนะเจม
จบแล้ว
กูมิ่งคืออะไร
จบแล้วว่ะเจม
เจมเนี่ย
วันอื่นก็ได้ พรุ่งนี้
วันอื่นก็ได้อ่ะฮะ
เสร็จแล้ว เขาดีดนิ้วปุ๊บเขาเสร็จเลย
นี่คืออะไร
บันได นี่ไงเขาก็มีเหมือนกันน่ะ คันรับบันไดไง อันนั้นคือที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์มั้ง
ต้องกลับไปเปิดแล้ว
นี่จะไม่มีได้ยังไง ไม่ได้ดิ ถ้าเกิดตรงนั้นมันจะเบี้ยวนะ
ตรงกลาง
อืม
มันเป็นอะไร
ไม่มีนี่ ไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวโชว์นะคะเดี๋ยวโชว์ให้ดู ขยายไม่ได้ แต่จอสุด
The lower wall also, for example,
หลังคาเป็นรู
I want this wall fill the gap between the foundation, right? Just detach to the base. Oh, sorry.
แต่ก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
Detach.